คลาดปลอดภัยค่ะ
สูง
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบายแม่แม่สูงนู่น ไปให้น้องน้ำนู่นนู่นนู่นไป
เอามานี่พี่ดาวมาให้แม่แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังพี่ดาวเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สุขสันต์วันแม่นะคะ ก็ขอให้
สวัสดีครับแม่แม่นะครับผมไม่ไกลนิดนึง ก็วันนี้ก็เป็นวันแม่นะครับผมโจโจ้ก็ขอไหว้แม่แม่ด้วยนะครับผมก็เป็นแม่อีกคนของลูกนะครับผมแล้วก็เป็นแม่ของพังพี่ดาวนะครับผม ก็วันนี้จะพาพี่ดาวมาไหว้แม่แม่ FC นะครับผมก็ เป็นวันแม่นะครับผมแม่แม่นะครับผมก็ให้ลูกสาวแม่แม่ไหว้แม่ก็แล้วกันนะครับวันนี้เป็นพวงมาลัยที่น้องน้ำทำนะครับแม่แม่ อาจจะไม่สวยมากหรอกแต่ทำด้วยใจนะครับผม
ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรให้นะคะ
พี่ดาว ว่าแม่น่ากินเลยนี่เอาสูงจับ
ก็มีพวงมาลัยนะคะแม่ๆที่ทำจากใจนะคะ
จับ
ให้กับแม่ๆนะคะ
จับ
ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ
จับสูงเอาสูง
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เก็บสูง
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ
ยื่นให้น้องน้ำเอามายังกันนะสูง สูงเอาสูงสูง
ไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ
สูง
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบายแม่แม่สูงนู่น ไปให้น้องน้ำนู่นนู่นนู่น
เอามานี่พี่ดาวมาให้แม่แม่
ไปนู่นไปนู่นแม่แม่นู่นน่ะ
เอามาให้แม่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 อยู่นี่
สูงสูงสูง
เอา
สูงเก็บสูง
มาให้แม่แม่ก่อนเร็วๆ
เอาไม่เอาไหมเอาไหม เอาจับ
<laughs> ดูทำเลยแม่แม่ดูทำนะคะ
จับ สูงมองไม่เห็นนะครับน้องน้ำไม่มาเอาสูง
เอามาน้องน้ำมาใกล้ๆแล้วเอา
สูง สูง
สูงมา
เอาให้น้องน้ำนู่น
สูงมานี่ สูงมานี่
สูงเอาไปยื่นไปยื่นไป
ยื่นมา
ยื่นไป
นี่
ในโชว์สเต็ปหน่อยเป่าเพลงให้แม่แม่ฟัง
ไหนเป่าเพลงให้แม่แม่ฟังด้วย
เป่าอีกทีนึง เป่า
โอ้ <laughs> พี่ดาวบอกว่าขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่แม่แม่พี่ดาวทุกท่านนะคะ แม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่รักและเอ็นดูพี่ดาวนะคะ ขอบพระคุณแม่แม่นะคะ ที่อยู่กับพี่ดาวมา จะเข้า3 ปีแล้วนะคะ แม่แม่รักและเอ็นดูนะคะ คอยเป็นห่วงนะคะ คอยเมตตาพี่ดาวนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆนะคะ ที่รักและเอ็นดูพี่ดาวไม่พอแม่ๆยังรักและเอ็นดูลูกๆนะคะ ครอบครัวของควานช้างด้วยนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ลูกๆก็ คือทำด้วยใจนะคะแม่ๆบ่ได้มีหยังหรูหราให้นะคะ แต่ว่าทำจากใจนะคะ ก็รักแม่ๆเหมือนกันนะคะแม่ๆก็เปรียบเสมือนแม่อีกท่านของลูกๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะแม่ๆที่คอย ให้คำแนะนำนะคะ คอยช่วยเหลือนะคะแม่ๆคอยเตือนลูกๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะ พวงมาลัยพวงนี้นะคะ นี่น้องน้ำทำเองนะคะ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะแม่ๆเดี๋ยวแม่ต้องลองดูว่าน้องน้ำทำยังไงนะคะ เดี๋ยวแม่ๆจะได้ชมกันนะคะ นี่อาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าทำด้วยใจนะคะ พวงมาลัยพวงนี้ก็ขอมอบให้กับแม่ๆทุกๆท่านนะคะ น้องน้ำก็ขอไหว้แม่ๆทุกๆท่านเหมือนกันนะคะ ปีนี้พี่ดาวนั่งสวยๆไหว้แม่พี่ดาวบอก ปีนี้หนูเป็นคุณสตรีนะคะ ไหว้แม่ๆนะคะอ้อนแม่ๆพี่ดาวบอกว่าแม่ๆรักหนูน้อยๆแต่รักหนูนานๆก็พอนะคะ ส่วนของขวัญตัวน้อยๆพี่ดาวบอกบ่มีให้นะคะแม่ๆเพราะว่าพี่ดาวบอกว่าขอให้แม่ๆรักหนูเชือกเดียวก็พอ <laughs> ไม่มีหลานให้นะคะ ขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่รักพี่ดาวแล้วก็รักน้องๆช้างทุกๆเชือกเลยนะคะ วันนี้พี่ดาวก็ นี่ค่ะ อาหารการกินของพี่ดาวนะคะ ลูกสาวแม่ๆนะคะ โอ้ มาอึโชว์แม่ๆอีก กลัวแม่ๆไม่เชื่อเหรอพี่ดาว <laughs> โอ้คนสวยนะคะแม่ๆ บ้านอนสอนง่ายเด้อไหว้แม่ๆแล้วนะพี่ดาวได้ยินไหม <laughs> โอ้ดูกินหญ้าแม่ๆคำบักใหญ่เลยนะคะ
อาบน้ำกัน
เดี๋ยวพี่ดาวก็จะไปอาบน้ำนะคะแม่ๆแล้วก็จะออกทัวร์นะคะ พี่ดาวบอกหนูตั้งใจนะคะ หนูตั้งใจมากทำให้คุณแม่นะคะ หนูตั้งใจทำให้คุณแม่แม่แม่ทุกๆท่านนะคะแม่แม่ฟังพี่ดาวแม่แม่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พี่ดาวอะ นั่งแบบไม่ค่อยอยากจะยอมลุกเลยนะคะแม่แม่ตั้งใจไหว้แม่มากๆเลยนะคะ <laughs> คงจะรู้นะคะแม่แม่
ทำอะไรเนี่ย
พวงมาลัย วันอะไร วันยัง
วันแม่แห่งชาตินะครับ 12 สิงหาคม
เฮ็ดเองกับมือได้นี่ พวงแดงได้เลยนี่
เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง นะครับ ผลงานน้องน้ำ ตั้งใจทำเองนะครับวันนี้
บ่มีหยัง
ไปเอาดอกไม้ในหมู่บ้านมานะครับ
บ่มีหยังให้
ดอกไม้
มีแต่ความรัก ฮักอีหลี
ก็เดี๋ยวไปชม ตอนเสร็จก็แล้วกันนะครับแม่ๆ อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับแม่ๆก็เข้าบ้านนะครับผม ออกทัวร์เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม กับบรรยากาศ ใน บ้านนะครับผมในหมู่บ้าน เด็กๆคุณยายนะครับ โอ้ดีใจนะครับผม ทั้งเด็กทั้งยายนะครับ ดีใจเห็นพี่ดาว ชาวบ้านมีความสุขนะครับ เมื่อเห็นน้องช้างมาหาถึงที่ถึงที่บ้านนะครับผม นี่ครับพี่ดาว บรรยากาศนะครับ ก็ สุขสันต์วันแม่แห่งชาตินะครับ วันนี้นะครับผม ก่อนโจก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ